ฟ์สดเม้าท์มอยเนาะ เม้าท์มอยเนาะ อู้ภาษาเมืองดีกว่า <laughs> นะคะ เนาะ เม้าท์มอย ตะวายายวันไป ยายวันไปไหน ไปวัดเนาะ ไปวัดสันมะเมามาตะวาเนาะ อันไปวัดสันมะเมามา แล้วคราวนี้จะไปเอานั่นนะ อย่างว่านั่นนะเนาะ ไปหาลาภหื้อเอฟซีเนาะ หื้อทุกคนเนาะ เกิดว่ามันจะได้บุญบารมีถึงกั๋นเนาะ อาจจะลดหนี้ปลดหนี้ก็ได้นะคะ ก็เป๋นแนวทางนะคะ เป๋นแค่แนวทางเนาะ เป๋นแค่แนวทาง ยายวันก็จะมาเล่าหื้อฟังนะคะว่า ไปมาตะวานี่มีหยังเกิดขึ้นพ่องอี้เนาะ ยายวันก็ไป จากนี้ไปก็ประมาณ 40 กว่าโลนะคะ จากอำเภอเชียงฮายเนาะ ไปอำเภอพานเนาะ ไปตี้วัดสันมะเมาเนาะ คนนักนะทุกคนเนาะ แต่ตี้ยายวันได้ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ บางคนก็เข้าไปย่ำก่อน หรือว่าบางคนก็เข้าไปย่ำหลังไลฟ์สดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ตี้มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยายวัน ตี้ว่าเข้าไปดูก๋านไลฟ์สดนะคะ เนาะ ยังไงก็ฝากเอฟซีทุกคนทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป๋นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ไม่ว่าจะเป๋นเอฟซีน้องเต้ายองนะ ระเบียบวาทะศิลป์ หรือว่าเอฟซียาย wandee ชาแนลเนาะ ยังไงก็ยายวันก็มาเล่า ตะวายายวันก็ไปเอานั่นนะเนาะ เอาโจคเอาลาภมาหื้อเนาะว่า เป๋นจาใด ได้มาตั๋วไหนตั๋วไหนเนาะ ยายวันก็ได้มานะ จุดธูป คนก็นักนะทุกคนเนาะ คนก็นักแต๊นักว่าอี้เนาะ ยายวันก็ไปจุดธูปไหว้พรขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้วเปิ้นก็หื้อเนาะ รอมาก็หื้อ อะหยังก็เนี่ย 584 เนาะ หื้อ 584 เอ้เนาะ หื้อ 584 คราวนี้ก็จะจั่งว่าน่ะเนาะ ของเปิ้นหมุนเนาะ ถ้าเป๋นโจควาสนาบารมีเฮามีก็ อันหื้อถูก หื้อถูกเนาะ ปลดหนี้ปลดสินเนาะ ซื้อนักได้นัก ซื้อน้อยได้น้อยเนาะ อันนี้คือแนวทางนะคะ ตี้ยายวันมาบอกมาอู้มากล่าว บอกกล่าวเล่าสิบเนาะ หลังจากนั้นก็รอพระอาจ๋ารย์เนาะ รอพระอาจ๋ารย์ลงนะหน้าทองนี่เนาะ เปิ้นว่าลงนะหน้าทองค่าครูแล้วแต่จิตศรัทธา เปิ้นว่าเนาะ แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ บ่ได้แบบบักหมายเนาะ ว่าตะอั้นตะอี้บาทนี่เนาะ คนก็นักรอคิวเนาะ แม่เจ๊าจบไปแล้วเนาะ ก็บ่ได้เนาะ รอคิวแม่เจ๊าก็จบไปแล้ว บ่ได้ คราวนี้ก็เฮาก็มาคิวแม่ตอนเนาะ เที่ยงเกิ่งนะ เที่ยงเกิ่ง เที่ยงเกิ่ง เดี๋ยวจะปาไปดอกเอี้ยง ไปแอบบ้านนี่เขา เที่ยงเกิ่งรอพระอาจ๋ารย์เนาะ รอบเจ๊านั่นมันหมดไปแล้วเนาะ หมดไปแล้วคือ 100 ท่านเนาะ ดอกไม้ก็งามเด้อบ้านเขานี่ <laughs> เนาะ แอบดูดอกไม้นะ ดอกเอี้ยงผึ้งงามซะหน่อยดูทุกคน งามก่อ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านเนาะ ที่เข้ามาชมเนาะ นี่เป็นดอกโป๊ยเซียนดอกใหญ่นะคะ บ่จีมีใบเนาะ นั่นนะ เล่าต่อ เม้ามอยต่อ เอ้ย ใค่หันเก๊านี่มีดอกพ่อง บ่เกยหันสักเตื้อเนาะ มีดอก อันนี้กะ พระอาจารย์เปิ้นว่า รอบเที่ยงเนาะ ก็เลยเที่ยงเกิ่งอี้เนาะ เที่ยงเกิ่งก็เลยไปเอาบัตรคิวนะคะ ได้บัตรคิวมาเบอร์ 23 เนาะ ปี้แม็กได้เบอร์ 24 ก็รอพระอาจารย์ลงนะหน้าทองอี้เนาะ เปิ้นว่าเนาะ ก็มีก๋านลงหน้าทองก็คือลงหน้าผากเนาะ แล้วก็ลงไอ้ก็อุ้งมือเนาะ ฝ่ามือเนาะ ตี้ว่ายายวันอันได้ลงคลิปไปแล้วนั่นน่ะ ตอนนี้ลงหั้นเนาะ เปิ้นก็ได้คิวเข้ารอบสอง รอบนึ่งประมาณ 15 คนนะคะ เนาะ ค่าครูแต่แล้วแต่เนาะ เปิ้นจะมีซองแล้วก็บัตรคิวของเฮาเนาะ เปิ้นบ่ได้บอกว่าเต้าอั้นเต้าอี้บาทนะ แล้วแต่เฮาจะหื้อเปิ้นเนาะ อันนี้ก็ยายวันได้คิว 23 เนาะ ยายวันก็เข้าไป คราวนี้ยายวันก็ถามว่า พระอาจารย์เจ้าอี้เนาะ ถ่ายคลิปได้ก่อ เปิ้นว่า ได้ ได้เนาะ ก็เพราะคลิปเนี่ยกะ บ่ได้อยู่อี้ว่า เปิ้นว่าเนาะ ก็ว่าเป๋นจาใดบ่ได้อยู่อี้เนาะ ติ๊กต็อกกะอี้นะ คนมากั๋นทึดๆ นะ ก็เพราะติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เปิ้นว่าเนาะ กะเกยนะ เกยมีมดดำนะ เรื่องแฉ เกยมีมดดำเรื่องแฉเนาะ เขามาออกรายก๋าน เขามาถ่ายรายก๋าน แล้วก็อะหยังก็ อะหยังมูมูนี่แหละ ของมดดำนี่แหละเนาะ คนก็เลยหลั่งไหลมานะ นั่นน่ะ พระอาจารย์ว่า ก็ย้อนติ๊กต็อกเนี่ยเนาะ ว่าวันนี้มานักแต๊นักว่า อี้นะ เปิ้นว่าเนาะ ต๋ามหลักเปิ้นจะนักก็แค่วันเสาร์วันอาทิตย์อี้เนาะ วันหยุดอี้เนาะ เบิดสักกำ เปิ้นก็ว่า เออ ลืมไป ลืมไปเนาะ เปิ้นว่า วันนี้ใก้แล้วเนาะ ใก้หวยออก เปิ้นว่านะ วันนี้วันใก้หวยออก วันนี้วันใก้หวยออก อี้เนาะ เปิ้นว่า นั่นนะ อย่าลืมเด้อทุกคนเนาะ ถ้าใผอยู่ใก้จังหวัดเจียงฮาย พะเยา หยังก็จ้างนะ จะมาลงนะหน้าทองฝ่ามือนะ ลงกระเป๋านะ ลงโทรศัพท์ ลงหยังก็ได้ พระอาจารย์เปิ้นก็ลงหื้อทุกอย่างนะ แล้วก็ค่าบริการเนาะ แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ เฮามานึ่ง เฮาได้แถมนะคะ เฮายังมาขอโจกท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ ก็มีทุกวัน คนมานักนะคะ แล้วก็คนตี้ได้ก็มีแก้บนคือจุดประทัดนะคะ งวดนี้ยายวันก็ไปได้มา 584 เนาะ ตี้ลงคลิปไปแล้ว ถ้าคนใดยังเป๋นเปื้อนในยูทูบหรือว่าเปื้อนในเฟซนะ ก็จะเห็นอยู่ว่ายายวันลงไปเนาะ อันนี้คือแนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รับชมรับฟังด้วยวิจารณญาณเนาะ ขอบคุณนะคะ หนึ่งท่านเนาะ ผู้ใดเนาะ เนาะ คอมเมนต์หื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋ยายวันหน้อยแน่เนาะ ถ้าบุญมีเนาะ บารมีเฮาเถิงนะ งวดนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินหยังก็ดีนะ ยายวันก็จะเดินสายนี้ละเนาะ ไปเซาะเนาะ ไปเซาะอันเด็ดๆ เนี่ยมาลงหื้อทุกคนแล้วก็ไลฟ์สดนะ ดอกไม้ก็งามเนาะนี่ ยังไงก็เนาะ พระอาจ๋ารย์เปิ้นก็ว่า มา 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 ใครจะมาก็มา อี้เนาะ เปิ้นก็บ่ได้ว่านะ ต่างถิ่นต่างอันนี้ เจียงแสนเปิ้นก็มานะคะ มาหลายอยู่ ทะเบียนกรุงเทพฯ ก็มานะคะ วันนี้ก็ถามว่า แล้วรู้ได้ยังไง อี้เนาะ เขาก็บอกดูติ๊กต็อก อี้เนาะ เพราะพระอาจารย์ลงติ๊กต็อก อี้เนาะ นั่นเนาะ พระอาจารย์ลงติ๊กต็อก เปิ้นว่าเนาะ ก็เลยได้อันอะหยังก็ลงหน้าทอง แล้วก็ลงฝ่ามือเนาะ ถ้าเป๋นโจคลาภบารมีมาแต๊ก็ขอหื้อเฮงๆ ปังๆ ด้วยกั๋นเด้อเนาะ คิดอะไรก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาที่คนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ยายวัน FC น้องเต้ายอง FC ทุกๆ คน มิตรเก่ามิตรใหม่นะคะ ใครไม่ได้กดติดตามยายวันก็กดติดตามไว้เด้อ ต่อไปยายวันก็เนี่ย จะเดินสายเนี่ยคือหาโจคหาลาภเนาะ จับว่ามันแม่นมันหมานเนาะ ตังใดก็ดีเนาะ ยังไงก็เข้ามาไลค์ดูไลฟ์ของยายวันก็ขอบคุณนะคะเนาะ ให้ชมต้นไม้สวยๆ นะ เนาะ นี่ก็ลองไล่ดู บ่ได้ไล่เมินแล้ว เนาะ ผ่านมาก็เลยบ่ได้ไล่เนี่ย ตรงนี้ก็เลยมาไล่ดูนะคะ ยังไงก็ยายวันก็ฝากคลิปนี้นะคะ ไลฟ์สด อู้ก็บ่ใค่จ่างสักกะหื้อเนาะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ 584 นะ 584 เนาะ ยายวันก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หั้นนะเนาะ ถ้าถูกก็จะได้ไปทำบุญนะ วัดสันหมาเม่า อำเภอพานนะคะ จังหวัดเชียงรายนะ ก็มีทุกวันนะ ใครว่างวันไหนก็มาขอโชคขอลาภ เสริมดวงเสริมบารมีกับพระอาจารย์นะ ฮู้สึกว่าดวงบ่ดีกะ หยังกะมาเยียะได้นะคะ ยังไงยายวันก็ขอจบคลิปไลฟ์นี้ก่อนนะคะทุกคนเนาะ นี่ดอกสีแดงเนาะ แล้วก็มาสีเหลืองนะคะ ยายวันขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเลยค่ะเนาะ ขอทุกคนยังไงก็ให้เฮงๆ ปังๆ วันนี้วันที่ 15 วันพูกหวยออกนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนนึกว่าบ่นอะไรบ่ ไลฟ์สด